สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ฮิตกันที่สุดณตอนนี้เกมที่เอาไว้ test สมองของตัวเอง ใช่ test สมองที่มีสมองมากกว่า แปดหมื่นสี่พัน เซลล์ ผมเชื่อว่าทุกคนมีเยอะกว่านั้น เพราะผมเชื่อว่าน้อยกว่านั้นก็นายกแล้วครับ อ๋อผมไม่ได้พูดถึงใคร แต่อย่าลืมก่อนดูกดไลค์แชร์ ไม่ขึ้นหรอก แล้วก็กด subscribe อยู่ข้างล่าง คอมเมนต์ซะด้วยถ้าเกิดชอบใจ โอเค วันนี้เราอยู่ในเกมที่โคตรจะโคตรจะฮิตกันแบบทั่วบ้านทั่วเมืองเลย แล้วผมจะทำเสียงแบบนี้ทำไมทุกคนไม่ต้องรู้หรอก แต่เราไม่ได้เจอหน้ากันนานแล้วนะ ผมคิดถึงทุกคนมากเลย วันนี้ก็เป็นวันที่ว่างด้วย เมื่อไหร่จะเล่นสักทีเนี่ย ไม่ต้องคิดหรอก ผมก็แค่มาบ่น โอเค เรามาเล่นกันดีกว่านะครับ ก่อนที่คลิปมันจะนานไปกว่านี้ เปิดคลิปมาก็รอไป ห้าหก นาทีแล้วเนี่ย โอเค ไปกันเลย let's go พร้อมไหมที่จะทดสอบสมองประลองปัญญาของคุณ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วก็ได้ เพลงเพราะดีนะ เหมือนดูชินจังเลยอะเออชินจัง รู้จักปะ แต่ถ้าชินและชาเนี่ยบอกคำเดียวว่าต้องเจ็บปวด อ๋อนี่มาเล่นเกมหรือมาทำคำคมกันแน่ ผมไม่พอ ก็ต้องไปมีดโกนแล้วล่ะ อะไรใหญ่ที่สุด ถ้าจะให้พูดตรงๆแล้วแล้วก็ ช้างครับ มันหลอกผมไม่ได้ ฮะ โอ้ว้าว งั้นก็ต้องเป็นสิงโตแล้วแหละ สิงโตมีรูปร่างที่ใหญ่ที่สุด โอเค ผมไม่เถียงเพราะว่ามันอยู่ในรูป แต่ถ้าในชีวิตจริงแล้วก็ช้างจะต้องใหญ่ที่สุด ช้าง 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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ต้องเคยแหละ ทำยังไงให้ดอกไม้บานได้นะ เงี้ย ไอ้ มันขยับได้ แล้วยังไง อ๋อ โดนพระอาทิตย์บานเลย บานจ้าซะเหลือเกิน อ๋อ มันแสบตา ดอกไม้น่ารักเชียว เอาช้างไว้อยู่ในตู้เย็น นี่ไง ก็ต้องไปตรงมาดีนะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรนี่ สิ่งใดอยู่ใกล้เรามากที่สุด นี่ไง พระจันทร์นะวะ ฮะ เรา แฟบ ได้เหรอวะ ไปต่อ ไม่ต้องกินเยอะ เรามีพิซซ่ากี่ชิ้นกันนะ ห้าชิ้น ก็มีห้าชิ้นไหมเนี่ย อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย แม่งแยกได้ด้วย ไอ้บ้าเอ้ย หมดแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าชิ้น จัดไป ฮ่า เราต้องรู้จักมองหลายๆมุมนะ รู้จักมองหลายๆมุม ใช่ครับ เขาเป็นคนที่น่ารัก เขาเป็นคนที่น่ารัก คุณคุ้นไหมคำนี้ เออ เรามาต่อกัน ฉันเพิ่งวิ่งนำคนที่สองไป ฉันจะได้ที่เท่าไหร่ อ่ะ แน่นอน นำคนที่สองไป เฮ้ย ก็ต้องได้ที่สองสิ มันไม่ยากของพวกเนี้ย สมองพี่มีเยอะ ไม่เหมือนใครบางคนหรอกสมองแม่งน้อยอะไรเรื่องรางวัลโบนัสไม่ละขอบคุณ เลื่อนไปทางซ้ายเพื่อปลดล็อก ซ้าย อ๋อ แยกซ้ายกับขวาไม่ออกเลยไงกำลังบอกตัวเอง โดนเขาให้แล้วอ่ะดิให้อาหารเจ้าเหมียวมันเร็วมันหิวแล้ว อ่ะ ฮึ อ้อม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  ไม่ได้วะ ช่วยหน่อยดิ แมวมันไม่ได้มีตัวเดียวนะอยู่บนหน้าจอนะจ๊ะ เหมียว เอ๊ะ ได้เหรอวะ คำว่าแมวก็เป็นแมวเหมือนกัน ก็เป็นแมวเหมือนกัน งั้นแสดงว่าผมเลี้ยงแมวโดยการแค่เขียนแมวไว้บนกระดาษละบอลสีเขียวอยู่ไหนผสมสีกันผมจำได้ หลอกผมไม่ได้หรอกน้ำเงินบวกเหลืองนะครับสีเขียว รูปนี้มีรูปอะไรผิดปกติ คนอะไรมีหกนิ้วเดือนอะไรยาวที่สุด กุมภาพันธ์ ยาว น่าจะหมายถึงชื่อเดือนใช่ปะใช่ปะหมายถึงชื่อเดือน ก็ถูกแล้วไง <laughs> easy จับแอปเปิลที่กำลังหล่นห้าลูก มันขึ้นอ่ะ หา มา หลอกไม่ได้หรอกอันเนี้ย ง่ายๆ <laughs> แอปเปิลบินได้มันขัดหลักการฟิสิกส์แล้วป้า มันก็บินได้นะเอาลมมาใส่สิอันเพอร์เจอร์นะ ทอมจะต้องกระโดดข้ามไปอีกฟากให้ได้ เฮ้ย เอาเฮ้ยเห็ดเลื่อนได้ แล้วนี่อะไร กระโดดไม่ได้ กระโดดถอยหลังได้ปะเฮ้ยแต่เห็ดมันเลื่อนได้นะอะไรอะเอ้า กินได้เหรอตัวใหญ่ มาริโอปะเนี่ย ทอมยอดแมวปิดมันซะมันอันตรายเกินไป ดึงปากไงใช่ปะ ดึงปากอะ ดึงปากไม่ได้อะ ปิดสวิตช์ ฮะ พอมันง่ายก็ง่ายขนาดนี้เลยเหรอง่ายเหมือนปอกกล้วยอ๋อใช่ ใช่ง่ายเป็นปอกกล้วย สี่บวกห้าเป็นเก้า สี่บวกห้าเป็นเก้าเก้าคูณห้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเอ็ดเก้าสี่สามสิบสองเก้าห้าสี่สิบห้าสี่สิบห้าลบสองเป็น สี่สิบสาม เอ้าไม่ใช่หรอ ผมแม่งตกเลขว่ะนี่ <laughs> ผมแม่งตกเลข มันยากตรงไหน ไอ้พวกที่คิดเลขโกงอ่ะมันโกงเกินใช่ป่ะสี่บวกห้าคูณห้าลบสอง นี่ยี่สิบเจ็ด ยากตรงไหนไม่ยากเลยผมมีก็คิดเลขมันยากตรงไหนไม่ยากเนาะ คิดเลขง่ายๆเองใช่ง่ายครับจงแตะลำดับเลขหนึ่งสี่สิบเก้าแปดสิบ ห้า เจ็ดสิบเอ็ดร้อย หนึ่งสี่สิบเก้าแปดสิบเจ็ดสิบเอ็ดร้อยหนึ่ง โอเค สี่สิบเก้า แปดสิบสิบเอ็ด เจ็ดห้าหนึ่งร้อยหนึ่ง อ้าว หนึ่ง สี่สิบเก้าแปดสิบโอเคหนึ่งสี่สิบเก้า หนึ่งสอง สาม สี่ห้าโอเคหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด ไอ้ ความจำผมมันสั้นเกินไปหรือเปล่าวะเอาใหม่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดโอเค ความจำก็แม่นดีนี่อ๋อ ความจำอยู่เป็นเรื่องนะตัว สามรอบจำไม่ได้ได้ไงวะเลขที่ซ่อนอยู่คือเลขอะไร ห้า สิบห้ายี่สิบห้าห้าสิบชัวร์ ฉีกได้ป่าวะ ยี่สิบห้าห้าห้ายี่สิบห้าลอง สามสิบสิอะ ไม่ใช่ได้ไงวะ ไอ้ซ่อนอยู่ ซ่อนได้ด้วย อ่ะสี่สิบจัดไป มุมมองใหม่ๆมันจะช่วยเราได้เสมอนะใช่มุมมองใหม่ๆมันจะช่วยเราได้เสมอใช่ พี่ชอน หมายถึงชอนชอนชาวไร่ เดือนอะไรบ้างมียี่สิบแปดวัน เดือนสองไง เดือนอะไรบ้างที่มียี่สิบแปดวัน อ๋อ มีทุกเดือน สิบสอง ทุกๆเดือนก็มีอย่างน้อยยี่สิบแปดวันอยู่แล้วนี้อ๋อมันก็ไม่ได้ยากเลยช่วยเด็กผู้ชายคนนั้นเร็ว เอาหินไหมให้หมากิน ให้หนู อ่ะ แล้วนี่อะไรอ่ะ เอ้า ไม่นะน้องอย่าร้อง กระดูกให้หมาดิ แค่เนี้ย นายได้ช่วยชีวิตคนแล้ว โอ้ แค่เอากระดูกให้หมา เท่ากับช่วยชีวิตคน งั้นแสดงว่าคนกำลังจมน้ำอยู่ ผมหยิบกระดูกไปให้หมา ก็เท่ากับว่าผมช่วยชีวิตคนแล้ว สมองมันอยู่ตรงนี้ สุดๆไปเลย ไม่มีใครฉลาดเท่าผมได้อีกแล้ว ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ดูกันจนจบนะครับ ใช่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ฝันดีครับผม อย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจผมด้วยล่ะ มีแฟนเพจด้วยนะครับ อยู่ใต้ลิงก์คลิปชั่นนี้เลยนะครับ ใช่ครับ stream ทุกวันเวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายเราเจอกันนะครับ สาวๆ สาวๆ ผู้ชายด้วยสิ แล้วเจอกันครับ ใช่ ไปแล้วครับ เมื่อไหร่จะปิดเกมนะปิดเกมได้แล้วฮัลโหลอ่ะไปแล้วไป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  let's go boy.